สวัสดีครับจากเพจรอกตกปลามือสอง by Wirachot นะครับตัวนี้เป็นรอกมือสองนะครับเป็นรอกของ Daiwa นะครับ Daiwa Teamdaiwa-s-103 HV นะครับก็เป็นรอก หยดน้ำนะครับขนาดก็ประมาณ นี้ครับประมาณฝ่ามือ ริ้วรอยมีริ้วรอยมาบ้างครับตามที่เห็นเลย ก็โดยรวมก็ยังใช้งานได้ตามปกตินะครับ Made in Japan นะครับ High Speed รอบอยู่ที่ 6.3 ต่อ 1 นะครับ ก็หมุนเดินหน้าลื่นประมาณนี้เลยครับ Free Spool ก็ประมาณนี้ครับ ปรับหน่วงปรับหนืดได้ครับ Free spool ครับประมาณนี้ครับ ส่วนเบรกก็แน่นอยู่แน่นอนครับ ดู หัวแก๊สซ้ายครับ หัวแก๊สซ้ายลื่นไม่มีสะดุดนะครับ มาดูตรงไหนดูตรงนี้ ครับใครสนใจตัวนี้ก็เข้าไปดูรายละเอียดในเพจได้เลยครับมีราคามีรูปมี รายละเอียดแจ้งไว้อยู่ครับ